นะครับ หน้าสองผมดูเสร็จเรียบร้อยผมเปิดปั๊บผมก็อึ้งแล้ว นะครับ ตรงนี้ทุกท่านจะเห็นว่าตามหาวิทยาลัยมหิดล นะครับ ตามมหาวิทยาลัยมหิดลเพราะฉะนั้นเอกสารแผ่นนี้แน่นอนจะต้อง เป็น เอกสารทางราชการ ผมถามว่าเอาทรัพย์สินของราชการมาใช้ได้อย่างไรข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สอง ทำที่ นะครับดูดูต่อไปเลยนะครับทำที่มหาวิทยาลัยมหิดล ศาลายาอีกนะครับข้อสองแล้วนะฮะ ยังครับ ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแบ่งนิดนึงนะเดี๋ยวถ้าใครกระหายน้ำอะไรเนี่ยช่วยยกมือเลยนะจะช่วย
เอาตัดเวลาไม่มีมีตัดเวลาให้ผมนะครับ
ฉีดให้
ผมสรุปเลย ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเพราะผมมานี่ผมบอกกับผมเจตนาผมบริสุทธิ์ นะครับ ดูนะครับ เอกสารแผ่นนี้นะครับมี เจ็ดเรื่องที่ไม่ถูกที่ที่ไม่สมควรบางประเด็นไม่ถูกต้องเลยนำเสนอผู้ว่า นะครับไปบอกว่าที่ประชุมมีมติว่าจ้างผู้จัดสรรดูแลนะครับบรรทัดที่สอง
ใครจะเอาน้ำอะไรบอกได้นะ
นะครับผู้ว่าท่านก็ได้รับทราบจากคณะเจ้าหน้าที่ที่มาที่แล้วบอกว่าโอ้ยหมู่บ้านเขาสะอาดเป็นระเบียบน่าอยู่ผู้ว่าเห็นรายงานการประชุมอย่างนี้โอ้ดีดีก็มันเป็นเท็จนะไปนำเสนอผู้ว่า นะครับเสร็จเรียบร้อยข้างหลัง สำเนาส่งไปถึงเจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดอีก เจ้าพนักงานที่ดินจังหวัดก็เล็งเห็นเหมือนกันอีกอะว่าโอ้หมู่บ้านเรา ปกติสุขกันดีนะ ก็รายงานการประชุมมันออกมาอย่างนี้มันเป็นเท็จนะ นะครับ อันนี้ผมถามว่าเราประชุมเนี่ยมันในนามของหมู่บ้าน มันไม่ได้เข้าไปประชุมกันที่มหาวิทยาลัยมหิดลถึงออกหนังสือเป็นมหาวิทยาลัยมหิดล มันไม่ใช่มันไม่ถูกต้องอันนี้เป็นเท็จเลยนะครับและความเสียหายมันมากระทบ ต่อเนื่อง นะครับอันนี้ผมเรียนให้ให้ทราบนี่เป็นเรื่องจริงๆเจ็ดเรื่องนะครับผมไม่อยากจะเสียเวลานะครับแผ่นเดียวมีเจ็ดเรื่อง นะครับ ต่อมาในในเรื่องของในนี้ผมไม่อธิบายความนะครับ นะครับ ผมจะสรุปขออีกสองนาทีสรุปจบ ครับนะครับในเนื้อหาอะไรต่างๆนะครับ
ขออนุญาตนะครับเดี๋ยว ถ้าทดเวลาได้ก็ทดเวลาให้คุณหนุ่มนะครับก็คือว่าระเบียบวาระการประชุมนะฮะเราผ่านวาระนี้ไปแล้วนะครับผมเชื่อว่าทุกท่านมีในมือนะฮะทุกท่านอ่านได้นะครับแล้วทุกท่าน อ่านได้แล้วก็อ่านกันไปแล้วด้วยนะครับแล้วผมเชื่อว่าทุกคนคิดได้นะฮะไม่จำเป็นต้องชี้นำ
ไม่ไม่ใช่ครับผมขออนุญาตครับคือผมไม่ได้ชี้นำแต่ว่าบางบางท่านเนี่ยก็มองผ่านคิดไม่ได้คิดเลยอ๋อก็โอเคโอเคแต่ว่าเป็นนัยยะที่ความเสียหายมันเกิด
นะครับครับ
นะครับผมผ่านไปเลยประเด็นนี้ผมมีอีกเรื่องเดียวนะครับสองนาทีจบ นะครับเอกสารที่ส่งมาให้กับลูกบ้านเนี่ยนะฮะ ส่งมาให้กับลูกบ้านเนี่ยนะแผ่นสุดท้าย นะครับ ที่บอกว่า โครงการและวิธีการจัดสรรที่ดิน นะครับผมเรียนที่ประชุมว่าการทำการจัดสรร มีอยู่ประมาณเกือบยี่สิบขั้นตอน แล้วมันก็มีเอกสารที่นำเสนอเอกสารที่แก้ไขอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าพวกคณะทำงานนะครับจะนำเอกสารส่งให้กับลูกบ้านขอให้มันเป็นเอกสารที่สมบูรณ์ นะครับมิฉะนั้นเดี๋ยวความเข้าใจจะคลาดเคลื่อน นะครับอย่างตรงอันนี้แผ่นสุดท้ายเนี่ยผมเรียนชี้แจงเลยว่ามันไม่ใช่เอกสารที่สมบูรณ์ แล้วเอาไปส่งให้กับลูกบ้านอย่างเงี้ย ลูกบ้านก็เข้าใจผิดแล้ว แล้วก็มาเข้าใจบริษัทอีก
คุณหนุ่มเอาเอาเอาเอกสารมาเพิ่ม
เท่านี้นะครับ อะไรนะฮะ
อันไหนที่มันไม่มีคุณก็เอามาเพิ่มถ้าคุณจะเสียหาย
คือไม่ไม่ไม่ผมผมคงไม่มามาต้องมาโต้มาอะไรไม่ใช่เรื่องครับเพราะว่าเป็นบริษัทเป็นเรื่องกับทางราชการ แต่ผมในนามของตรงนี้บางส่วนผมก็จึงต้องชี้แจงให้ทราบนะครับจึงเรียนให้ที่ประชุมรับทราบว่าเอกสารการทำอะไรต่างๆนี้ นะครับมันเกิดความเสียหายเกิดความเสื่อมเสีย
สรุปไม่มีใช่ไหม เขามีที่บริษัทสีใช่ไหม
กับบริษัทเพราะเอาความเท็จไปเสนอนะครับขอบคุณครับ
ครับ
เพราะ
เดี๋ยวก่อนก่อนที่จะไปนะครับ ผมขอเพิ่มเติมนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย
เอ่อพี่ครับช่วยกรุณาแนะนำตัวแล้วก็บอกบ้านเลขที่ด้วยครับ
อ่าผม ผมฮิรันบุญเสนครับอยู่บ้านเลขที่หนึ่งแปดหกทับหนึ่งสามหกนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยจุดประสงค์ที่มาทุกวันนี้ น่าจะคุยถึงเรื่องวัตถุประสงค์ลูกบ้านที่มาเพื่ออะไร ไม่ใช่มาถามว่าตามหาลัยผิดพลาด ตรงนู้นผิดตรงนี้ผิดตอนนี้ไม่ใช่อาจารย์ตรวจข้อสอบเด็กนะครับวัตถุประสงค์ที่ทุกวันนี้ที่เรามามาทำอะไร นะครับ แล้วทีนี้มันเหมือนอ่าอะไรครูตรวจข้อสอบเด็กผิดตรงนู้นตรงนี้ ขอร้องขอความกรุณาอย่าพูดให้เป็นนิติศาสตร์เกินไปขอให้พูดถึงวัตถุประสงค์ข้อสรุปและการจัดตั้งนิติบุคคลเนี่ยเป็นความต้องการของลูกบ้านทั้งหมด ทำอย่างไรจะจัดตั้งขึ้นมาได้ นะครับให้เร็วที่สุดความจริงน่าจะมาพูดคุยกันเรื่องนี้ แล้วถ้าจัดตั้งไม่สำเร็จเมื่อไหร่ ปัญหาที่จะเรียกประชุมเกิดขึ้นผมว่าอีกปีก็ไม่ไม่จบหรอกครับขอบคุณครับ
นิดเดียวนะครับ ครับ ผมเรียนชี้แจงครบถ้วนหมดแล้วขอประโยคสุดท้าย นะครับว่า เมื่อครบกำหนดสามเดือน นะครับ ผมได้นำคุณหนุ่ม เรียนที่ประชุมให้รับทราบว่าจะไม่ ดูแลรับผิดชอบอีกต่อไป
ผมถามจริงๆต่อหน้าเนี่ยนะฮะคุณหนุ่มต้องการที่จะให้ชาวบ้านเนี่ยเขาตั้งนิติบุคคลไหมคุณหนุ่มตอบตรงๆหน่อย อ่ะอ่ะ
คืออย่างนี้นะครับเนี่ยเนี่ย ผมพูดไป นะครับ
ตอบที่ต้องการไม่ต้องการ
เอาขอรายละเอียดว่าต้องการหรือไม่ต้องการครับ
เอาเนื้อเนื้อเลยนะ เอาเนื้อเนื้อนะครับ ผมบอกว่าผมต้องการ ให้หมู่บ้านเรา มีนิติบุคคลที่ถูกต้อง ผมใช้คำว่าถูกต้องนะครับ แล้วผมก็บอกมาตั้งหลายครั้งแล้ว ผมบอกว่าที่บริษัทดำเนินการมาเนี่ย ถูกต้อง แต่พวกคุณเนี่ยผมใช้คณะนี้นะ พวกคุณเนี่ย จะไปคิดว่าจะไปจัดตั้งได้หรืออะไรต่างๆเหล่านี้นั่นเป็นความคิดของพวกคุณ แต่บริษัทก็ยังยืนยันบอกว่า บริษัทยินดีที่จะต้อง จัดทำให้มันถูกต้องตามขั้นตอน
โอเคครับอย่างนี้เดี๋ยวเรา
ให้มีการจัดตั้งนิติบุคคล
เราเราเราพยายามทำให้ถูกต้องตามกฎหมายดีไหมฮะแล้วเดี๋ยวเราจะได้เพื่อให้คุณหนุ่มได้สบายใจในจุดนี้ดีกว่าเดี๋ยวคุณหนุ่มเชิญนะ
นะฮะ ผมผมเข้าใจ ผมเข้าใจครับ คำตอบผมเข้าใจหมดแล้ว
เราประชุมต่อเลยนะฮะ
ครับ ก็ขออนุญาตไปตามวาระนะครับขอบคุณคุณหมอไก่นะครับที่เตือนการทำหน้าที่นะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่วาระเรื่อง สามจุดหนึ่ง นะครับวาระ การจัดตั้งนิติบุคคลนะครับส่วนในเรื่องของการหารือว่าเราจะดูแลสาธารณูปโภคบริการสาธารณะรวมถึงในเรื่อง ห้าหมื่น กว่าบาทที่ท่านผู้ว่าช่วยกรุณาช่วยผมด้วยเนี่ยนะครับเพราะเงินเดือนผมส่งบ้านหมดแล้วครับ ไม่มีเหลือครับ
ดรถามหน่อย เนื่องจากอยู่อสังหามา ตามกฎหมาย ว่าด้วยตามกฎหมายเนี่ย หากเจ้าของโครงการไม่สามารถจะทำให้ลูกบ้านจัดตั้งนิติบุคคลได้เนี่ย ปกติแล้วโครงการยังต้องรับผิดชอบอยู่ไม่ใช่หรือคะ ถามถามถามจุดจุดนี้นิดนึง เพราะว่าเราก็เลยงงมากว่า
อ่า
เอ๊ะ ปกติเนี่ย โครงการจะต้องรีบดำเนินการให้ลูกบ้านจัดตั้งนิติบุคคลได้เอง เนื่องจากโครงการไม่อยากจะรับผิดชอบอีกแล้ว
ครับครับ
เพราะว่ามันจะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะคือเก็บเงินได้บ้างไม่ได้บ้าง ฉะนั้นจึงจะต้องทำให้เป็นตามกฎหมาย ก็เลยยังงงว่าตอนที่เขาบอกว่าจะต้องมาเก็บเงินด็อกเตอร์ มันเก็บได้จริงเหรอ
ครับ
ตามกฎหมายคะ
อ่าเก็บไม่ได้นะครับเพราะผมไม่มีเงินให้เก็บ
มันงงอะค่ะก็เลยบอก
ผมส่งส่งบ้าน